ไหนใครเขียนวันที่มาจากบ้านบ้าง นะโอ้ยดีมากอ่านักเรียนไปทางด้วยเขียนวันที่มาจากบ้านหรือเปล่าคะอ้าวใครเขียนวันที่มาจากบ้านบ้างเอาปรบมือให้ตัวเองโอ้ยดีมากแสดงว่า แสดงว่านักเรียนมี การเตรียมพร้อมนะมีการเตรียมพร้อม ที่จะเรียนนะ เขียนวันที่ไว้เลยนะ พร้อมหรือยัง พร้อมไหม อ้าวพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง โอ้พร้อมมากเลยนะคะ พร้อมไหมอ่ะ พร้อมนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัด ห้าจุดห้า กันนะคะเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเติมจำนวนลงไปในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อ่าลองดูสิคะ นักเรียนจะเติมอะไรดี อุ้ย อ้าวเติมเติมเติม อ้าวนักเรียนเติมลงไปนะ อ้าวให้นักเรียนเติมลงไปนะข้อที่หนึ่งนะให้เติมจำนวนในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะเติมลงไปในสี่เหลี่ยมนี้นะ อ้าวเพื่อนถามว่าจะลอกโจทย์ด้วย ไหม ฮะ ฮะ ลอกไปเถอะ นักเรียนลอกโจทย์ไปด้วยนะ จะได้เก็บไว้ดูนะคะ ว่าทำไมข้อนี้เราถึงตอบสี่ เวลาใกล้สอบเราได้เปิดสมุดดูได้อ่านใช่ไหมคะ อ้าวตอบอะไรคะ อ้าวตอบพร้อมกันตอบว่า สี่นะคะนักเรียนเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรถึงตอบสี่ อ้าวเพราะเขาบวกสี่เข้าไปทั้งสองข้างต่อไปข้อสอง ข้อสอง อ้าวเร็วๆค่ะ เติมอะไรดี อ่านักเรียนลองดูสิคะว่าเราควรเติมอะไรดี เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยัง อ้าว เรามาเติม นักเรียนดูว่าอะไรเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิม อันนี้แปดคูณห้าอันนี้แปดคูณห้าอันนี้อะไรคะสี่สิบอันนี้สี่สิบเขาบวกอะไรเข้าไปทั้งสองข้าง บวกอะไรคะ บวกสิบแสดงว่าตัวที่นักเรียนเติมจะต้องเป็นเลขสิบนะคะ ถูกไหม อ่าถูกตรวจถูกไปด้วยนะคะนักเรียนไปทางด้วยเติมลงไปแล้วถูกไหมถ้าถูกให้คะแนนตัวเองไปด้วยทุกครั้งนะคะ ต่อไปข้อที่ สาม อ่าดูตัวที่มันเหมือนกัน แล้วเหลืออะไรที่ไม่เหมือน ที่เราบวกอะไรเข้าไป เราบวกอะไรเข้าไปทั้งสองข้าง นักเรียนไม่เขียนเฉพาะคำตอบนะคะ อ่าเวลากลับมาดูเราจะได้อ่านนะคะ เป็นยังไงง่ายไหมคะ ง่ายไหม อ้าวคราวนี้นักเรียนทุกคนจะแก้สมการได้ นะคะ เสร็จหรือยัง ตอบพร้อมกันเลยค่ะตอบว่า เติมอะไรคะ เติมหนึ่ง นะคะเติมหนึ่งเข้าไป ตรวจไปด้วยนะคะถ้าถูก ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า เท่ากับสาม แล้วยี่สิบเจ็ดบวกเก้าบวกด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับสามบวกอะไร เออ จริงๆมันเป็นสมการที่อะไรนักเรียนเออมันคือสมการที่เป็นเท็จใช่ไหมคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนที่เขาทำให้เรา ลองทำดูนะคะมันก็จะมีสมการที่เป็นจริงแล้วก็มีสมการที่เป็นเท็จใช่ไหมคะ แต่เขาบวกอะไรเข้าไปทั้งสองข้าง บวกอะไร เออฮะ บวกอะไร บวกอะไรนักเรียนฮะอันนี้ยี่สิบเจ็ดส่วนเก้าอันนี้ยี่สิบเจ็ดส่วนอ่ะยี่สิบเจ็ดบวกเก้าอันนี้ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าอันนี้สามอันนี้สาม เขาบวกอะไรเขาไปทั้งสองข้าง อย่างนี้เราเรียกสมการอะไร สมการอะไร สมการที่เป็น ที่เป็นเท็จเพราะว่าทำไมถึงเป็นเท็จ ทำไมเราถึงบอกว่ามันเป็นเท็จ ฮะ ยี่สิบเจ็ดบวกเก้ามันได้สามไหม ไม่ได้ใช่ไหมยี่สิบเจ็ดบวกเก้ามันไม่ได้สามซะหน่อยใช่ไหมเราเรียกสมการแบบนี้ว่าเป็นสมการที่เป็นเท็จอ้าวนักเรียนเติมอะไรลงไป เติมอะไรคะ อ่านักเรียนปลายทางด้วยเติมหรือยังคะ ใครยังไม่เติมยกมือ อ้าวไม่มีนะคะข้อนี้ต้องเติม สิบห้านะคะข้อต่อไป ให้นักเรียนตอบบ้างไหมให้นักเรียนตอบบ้างดีกว่านะ ข้อห้า เดี๋ยวให้นักเรียนตอบบ้าง อ้าว ให้นักเรียนตอบบ้างนะ กลุ่มนี้
เขาเขาได้หัวหน้ากลุ่ม
นักเรียน ว่าตอบอะไรดีเนี่ย ออตอบอะไรดี ตอบอะไรก็ได้ ตอบอะไรก็ได้เหรอ ตอบอะไรก็ได้ ฮะได้ไหมตอบอะไรก็ได้ได้ไหม ตอบคำว่าอะไรก็ได้ลงไปได้ไหม ไม่ได้ ไปตอบได้ไงคำว่าอะไรก็ได้อ่ะฮะอ้าวตอบว่าอะไรดี กลุ่มนี้ไม่พร้อมอ้าวไม่เป็นไร พร้อมไหม ถ้าไม่พร้อมให้กลุ่มอื่นตอบนะ อ้าว นักเรียนคิดว่านักเรียนจะตอบเลขอะไรดีเอาดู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  ดู เติม ตอบเลยตอบว่า
วงเล็บเปิดหกสิบสามบวกสี่สิบแปดวงเล็บปิดบวกเก้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบวกเก้า
อ้าวเขาเติมเลขอะไรลงไป เลขเก้าถูกต้องประเมิน นักเรียนเติมเลขเก้าทุกคนเลยไหมทั้งห้องอ่ะ ฮะ เติมเลขเขาบอกว่าให้เติมเลขเก้า เติมเลขเก้า ได้ไหม ไม่เติมเลขเก้าได้ไหม ได้ไม่เติมเลขเก้าก็ได้เติมเลขอื่นได้ไหม ได้เติมเลขอื่นก็ได้นะ อ่าครูเติม ฮะ ครูเติมเลขหนึ่ง ฉะนั้นอีกเลขตัวหนึ่งก็ต้องเติมเลข หนึ่ง ก็คือเติมให้มันเป็น ตัวเดียวกันให้มันเหมือนกันใช่ไหมคะอ้าวข้อต่อไปข้อหก เสร็จหรือยังคะ เติมอะไรดี เติมยี่สิบห้าได้ไหม มีคนตอบเติมยี่สิบห้าเติมได้ไหม ฮะ เติมอะไรดีหืม อ้าวตรงนี้เป็นเจ็ดสิบบวกสิบเก้านี่ก็เป็นเจ็ดสิบบวกสิบเก้า ข้างนี้เป็นห้าสิบเอ็ดข้างนี้เป็นห้าสิบเอ็ด สิบสี่ได้ไหม สิบห้าได้ไหม ยี่สิบได้ไหม หนึ่งร้อยได้ไหม อ่าให้เติมตัวเลขที่มันเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะอ้าวครูเติมเลขสอง ฉะนั้นอีกตัวหนึ่งครูต้องเติมเลข เลขสองแต่นักเรียนไม่เติมเลขสองได้ไหม ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง เอานักเรียนดูข้อที่สอง ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเท่ากับสามสิบสองดังนั้น ยี่สิบเจ็ดบวกห้าแล้วบวกอีกเก้า จะเท่ากับสามสิบสองบวกเก้าเขาบวกอะไรเข้าไปนักเรียน บวกอะไรเข้าไป บวกเก้าเข้าไปทั้ง สองข้างใช่ไหมฉะนั้นข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนทำข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่า เจ็ดคูณแปดเท่ากับห้าสิบหกดังนั้น เจ็ดคูณแปดบวกสิบแล้วจะเท่ากับอะไร เออ เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่ามันจะต้องได้เท่ากับห้าสิบหกบวกสิบอ้าวทำเลยนะคะ ทุกคน ทำข้อที่หนึ่ง นะนักเรียนไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องลอกตัวอย่างนะคะให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วทำเลยนะคะ ลอกโจทย์แล้วทำเลยนะคะข้อที่หนึ่งแล้ว ทำต่อข้อที่สอง จะต้องเติมอะไรลงไป